สถานการณ์โรคโควิด -19 ยังคงมีหน่วยงานหลายหน่วยงานคุณผู้ชมค่ะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มที่ทีเดียว รวมถึงท่านผู้ว่าของเราเองท่านก็นำคณะทำงานลงพื้นที่ในการตรวจแล้วก็ติดตามนะคะมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ในห้างสรรพสินค้าหลังมีมาตรการผ่อนปรนออกมาแล้วค่ะ นายจรวัฒน์เกลี้ยงเกลาท่านผู้ว่าจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายพลพงษ์สุวรรณท่านรองผู้ว่านะคะรวมถึงนายวรณัฐหนูรอดปลัดจังหวัดสงขลามีนายสมศักดิ์จันชูในอำเภอหาดใหญ่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่คุณผู้ชมค่ะไปตรวจแล้วก็ติดตามมาตรการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะโดยพบว่าทุกแผนกมีการวางมาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มข้นเน้นกันตั้งแต่จุดคัดกรองลูกค้าที่เข้าใช้บริการจะต้องลงทะเบียนตามช่องทางที่ทางห้างนี่กำหนดไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำลูกค้าที่เข้าใช้บริการจะต้องลงทะเบียนสแกน QR Code ไทยชนะเพื่อจะเข้าสู่ระบบไทยชนะสำหรับเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากพื้นที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อจะป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 รวมถึงจัดเอกสารให้ประชาชนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือได้ใช้ลงทะเบียนติดตามตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังเข้าสู่กระบวนการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ลดการใกล้ชิดและก็สัมผัสในที่สาธารณะที่สำคัญต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าก่อนเข้าศูนย์การค้าและก็ระหว่างที่อยู่ภายในศูนย์การค้าเพื่อจะป้องกันการแพร่ระบาดด้วยนะคะนอกจากนี้ทางท่านผู้ว่าเองก็ให้คำแนะนำผู้ค้าผู้ประกอบการภายในห้างสรรพสินค้าให้จัดเจลแอลกอฮอล์บริการเลือกซื้อสินค้าแล้วก็ให้ผู้ค้าเนี่ยแหละค่ะสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าเฟซชิลด์รวมถึงการจัดระเบียบระยะห่างระหว่างโต๊ะอาหารในศูนย์อาหารอย่างน้อย 1-2 เมตรตลอดจนให้มีการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสทั้งก่อนและหลังการให้บริการซึ่งผู้ค้ายินดีให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยและก็ช่วยการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 นะคะแม้ต้องบอกว่า หลายๆท่านเวลาออกจากบ้านท่านอื่นดิฉันไม่ทราบว่าเป็นไหมดิฉันเป็นเนาะอย่างเมื่อสักครู่ก่อนจะเข้ามาที่ออฟฟิศเคเบิล 93 เองขับออกมาจากบ้านหน้าตาเฉยคุณผู้ชมคะครึ่งทางผ่านไปเอ๊ะฉันลืมอะไรบางอย่างเนาะกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเราทุกๆวันออกมาจากบ้านต้องใช้ต้องตรวจสอบลืมหน้ากากอนามัยขับรถวนกลับไปอีกรอบเพื่อจะกลับไปเอาหน้ากากอนามัยเพราะฉะนั้นใครที่จะออกจากบ้านทำธุระอะไรก็แล้วแต่ตรวจสอบให้ดีหน้ากากอนามัยมีหรือยังพกติดตัวไว้เลยนะคะแล้วก็รวมถึงเจลในเรื่องของการพกเอาไว้ล้างมือด้วยนะคะ